นี่ก็เช้าวันอาทิตย์ดาก้าเนี่ยเขายังหลับอยู่นะครับ แต่วันนี้เรามีคลิปที่น่าสนใจมาก เราจะทำอะไรรู้ไหมครับแม่โบ
ทำต้มย
ไม่ใช่ต้มยำธรรมดานะครับ เป็นต้มยำปลาฉลาม ในตะวันออกกลางเนี่ย ในตลาดปลาเนี่ย หรือว่าซูเปอร์ทั่วๆไปเนี่ย เราจะสามารถซื้อปลาฉลามได้ ปลาฉลามตัวเนี้ยน่าจะเป็นปลาฉลามมะนาวนะครับอืมบางทีเนี่ยพ่อหลุยยังไม่รู้เลยว่ามันจะกระโดดมากัดพ่อหลุยหรือเปล่า
ำคะ อืม
แต่ตัวเนี้ยลำเท่าแขนนะ หนักหลายกิโล ฟันเนี่ยค่อนข้างที่จะแหลมเหมือนกัน เนี่ยปากปลาฉลาม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ถ้าเกิดเมื่อกี้พ่อหลุยนิ้วไปโดนเนี่ยนะสะดุ้งเลย แข็งเหมือนกระดาษทรายเลย โอเค อันนี้หูฉลามนะพ่อหลุยก็จะทำสต๊อกต้มยำนะครับพ่อหลุยจะเอาเห็ดมา ก็จะเอาไปล้างนะครับ แล้วก็ไปล้างเครื่องต้มยำด้วยนะ
รวดเร็ว
รวดเร็ว เดี๋ยวพ่อหลุยก็จะเอาเครื่องต้มยำมาทำเป็นซุป
มีดใหม่ยังแทงไม่เข้าเลยเนาะ
ปกติเนี่ยถ้าเกิดกรีดเนี่ยมันจะเข้าไปเลยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวหั่นตรงกลางเป็นชิ้นๆเลย โอ้ยไส้พุง
โอ้โหแต่เนื้อเขาดูดีอ่ะเหมือน
โอ้โหบอมาซูมหน่อย หืมเลือดเยอะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god
สีคล้ายๆเนื้อปลาอินทรีเลยอ่ะ ในที่สุดพ่อหลุยก็ทำสำเร็จนะกดไลค์พ่อหลุยหน่อย
โอ้ว้าว ถ้าเกิดจะให้ต้มยำอร่อยนะครับต้มตาเนี่ยเราไม่อยากให้คาวเนี่ย เราต้องให้น้ำเนี่ยเดือดร้อนๆนะครับผม
คนไทยเก่งเนาะเขาก็ดับกลิ่นคาวกับทุกอย่างได้ด้วยสมุนไพรของเรานี่แหละ
ใช่ แล้ว
สุกละขาวน้ำปลาหอยนางรมจากเมืองไทย
หอยนางรม อย่างหนึ่งที่พ่อหลุยชอบใส่ในต้มยำเนี่ยนะครับก็ปกติเนี่ยเป็นน้ำพริกเผานะฮะช้อนโตๆช้อนหนึ่งให้มันมีสีสวยๆเนี่ยน้ำพริกเผาตอนใส่เข้าไปนะฮะสีต้มยำจะสวยปกติที่เมืองไทยเขาใส่กันบ้างไหม
ค่ะ ใส่ค่ะถ้าบางคนก็ชอบน้ำข้นอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่นมลงไปด้วยแต่เราชอบน้ำใสเนาะหอมมาก
อืม อืม อันนี้คือสต๊อกนะครับ อันนี้ปลาฉลามมันนะฮะ
อือหือ
อืมให้แม่ให้ชิมเล็ก
ฉลามมันชอบงับคุณ
ๆโอ้ลืมอย่างหนึ่งคือมะนาว
โอ้ใช่
เราลืมมะนาวไปได้ไงเนี่ยแต่อย่าเปรี้ยวมากนะครับ
ค่ะ
อืมนี่ซุปของพ่อหลุยนะครับ
อืม
โอเค
ขนาดเราไม่มีน้ำสต๊อกจริงๆนะแต่ว่าอร่อยอร่อยจริงอันนี้น้ำสต๊อกนี่ให้เก้าเต็มสิบเลยต้มไปต้มมาเนี่ยก็เปื่อยดีดูดีนะดูดีไหนชิมนะตื่นตื่นตื่น
อืม ดูดีนะ ตึงตึงตึงลองซุปปลาฉลามของพ่อหลุยนะครับ
ไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ
ใช่ กลิ่นตะไคร้มะกรูดแล้วก็มะนาวพริกหอมเนี่ยก็ปิดกลิ่นอร่อยไหมโบ
อืม อร่อยนะกำลังจะคิดว่ามันมันเป็นกลิ่นปลาทั่วไปค่ะ
อืม
ใช้ได้ใช้ได้เลยแหละ
อร่อย ไม่คาวเลย
ไม่คาวเลย
เนาะเดี๋ยวจะเอาปลามาทอดต่อสวัสดีครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย